สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้เจนเอาเรื่องที่จริงๆไม่ค่อยอยากจะเอามาแชร์เท่าไหร่เลยนะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเศร้าเนาะ มันก็คือเรื่องของการหย่าร้าง ปกติเจนจะชอบแชร์เรื่องของการจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนปักนะคะ เรื่องของคนที่แบบรักกัน แต่ว่าครั้งนี้มาแชร์เรื่องนี้เพราะว่ามีคนแบบโทรมาติดต่อปรึกษาค่อนข้างเยอะแล้วก็มองว่า มันน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราควรที่จะรู้ไว้ นะในกรณีที่แบบมันถึงจุดที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ เราจะต้องหย่าร้างกันจริงๆอ่ะแบบเราฐานะคนไทยที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา เราควรจะต้องทำยังไง เพื่อปกป้องสิทธิ์ของเรานะคะ ก็เลยมองว่า เราลองศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ออกมาแชร์ดีกว่า หรือว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องของการคุยทนายจริงๆอย่างเงี้ยแบบหาทนายที่เป็นคนไทยไม่ได้ ต้องใช้ทนายที่เป็นคนฝรั่งเศสจริงๆเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครมาช่วยเป็นล่ามให้อย่างเงี้ยคือเจนก็ยินดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเคยทำงานเป็นล่ามมาแล้วก็คิดว่าค่อนข้างมั่นใจว่าสามารถที่จะช่วยเหลือได้ ก็ลองติดต่อมาดูละกันนะ ทีนี้ เรื่องของการหย่าเนี่ยที่จะคุยวันนี้จะเป็นเฉพาะเรื่องจดทะเบียนสมรสไม่ใช่เกี่ยวกับการจดทะเบียนPACSนะคะ การจดทะเบียนPACSเนี่ยแตกต่างจากสมรสมากเลยคือ จดง่ายนะเลิกง่ายด้วย <laughs> แล้วก็คือไม่ได้มีอะไรที่ต้องมีตกลงกันภายหลังเลยอะค่ะเพราะว่าPACSเนี่ยเขาค่อนข้างคือไม่ได้ถือว่าเป็นคู่สมรสอะไม่ได้ถือว่าเป็นสามีภรรยา ไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรร่วมกันเยอะนะคะ แต่ในบทกฎหมายของการจดทะเบียนสมรสเขาบอกเลยว่า คือคู่สมรสมีบทบาทหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้การสมรสเนี่ยมันอยู่ยืดยาวต่อไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำรงชีวิต การช่วยเหลือคู่ครอง เรื่องของการเงินนะคะ การเลี้ยงดูบุตรของตัวเองเนี่ยให้แบบมีการศึกษาที่ดีอะไรต่างๆ แล้วก็ข้อบังคับอีกตัวหนึ่งก็คือเราจะต้องอยู่ร่วมกันนะคะ ห้ามแย่งกันอยู่ด้วย อันนี้ก็มีกฎหมายหลาย ๆ ตัวที่แบบบอกถึงบทบาทหน้าที่ ซึ่งเจนเชื่อว่า ทะเบียนสมรสที่ฝรั่งเศสก็ไม่น่าจะต่างกับที่เมืองไทยอ่ะ คือบท กฎหมายอะไรน่าจะเหมือนกันนะคะ เรื่องของ ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรื่องการเงิน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการหย่ามันก็เลยถูก ระบุอยู่ในกฎหมายด้วยว่า ในกรณีที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่มีมาตรฐานการครองชีพที่ค่อนข้างเหลื่อมล้ำหมายถึงแบบ ฝ่ายหนึ่งคือ มีรายได้ที่ดี มีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีนะคะ จากการที่เขามีอาชีพที่ดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ได้มีอะไรเลย คือไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีอาชีพ ซึ่งมันก็ตรงกับคนที่มี อาชีพเป็นแม่บ้านนะคะแบบมาเพื่ออยู่อาศัยมาให้สามีเลี้ยงดูแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วก็เลี้ยงดูลูกนะคะแต่ไม่ได้มีรายได้ใดๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านของรายได้นั่นเอง เพราะงั้นในกรณีนี้คู่สมรสที่อยู่ในสภาพที่ได้เปรียบหมายถึงคนที่มีรายได้หรือการดำรงชีพที่ดีกว่าจะต้องช่วยเหลือด้านการเงินกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึง คู่สมรสนะคะที่ไม่ได้มีรายได้ใดๆก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง ค่าชดเชยจากการหย่าร้างได้แล้วก็ค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะในกรณีที่มีลูกได้ด้วยอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ทางฝ่ายของเราค่ะฝ่ายหญิง สามารถที่จะเรียกร้องได้นะคะแม้ว่าเราจะเป็นคนต่างด้าวแต่ว่าเราจดทะเบียนภายใต้กฎหมายของประเทศฝรั่งเศสเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้ คืออยากจะมา confirm เนี่ยเนื่องจากว่า มีคนไทยที่โทรมาเล่าให้ฟังอะค่ะว่าเขาไม่รู้ภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ไม่รู้จะไปติดต่อใครดีนะคะติดต่อทนายก็ติดต่อไม่เป็นก็กลัวเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย แล้วสุดท้ายก็คือฝ่ายชายยังไงก็คือจะหย่าแน่นอนนะคะไม่รู้ในเหตุผลเบื้องหลังนะคะ ก็ใช้ทนายของเขาฝ่ายเดียวอะในการร่างทะเบียนหย่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าไม่แฟร์มากๆนะคะอย่าทำแบบนั้นคืออย่ายอมให้มันเกิดขึ้นในลักษณะนั้นเพราะว่า คือยังไงทนายเขาก็ต้องช่วยเหลือฝั่งผู้ชายอยู่แล้วนะคะแล้วครอบครัวทางฝั่งผู้ชายเขาก็ต้องปกป้องทรัพย์สินของฝ่ายชายอยู่แล้วแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ก็ตามแต่บางทีทนายเขาก็ไม่ได้เอาบทกฎหมายที่เราสมควรจะได้มาอ้างอิงนะคะ ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงไม่ได้อะไรเลยก็คือกลับไปแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยนะคะได้แต่ตั๋วเครื่องบินกลับไทยเท่านั้น <laughs> แล้วก็กลับไปแบบไม่มีอะไรติดตัวมาเลยซึ่งเจนมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกินไป เพราะว่าเราจดทะเบียนสมรสคือจริงๆเรามีสิทธิ์มากมายที่จะเรียกร้องได้นะคะ โอเค ดังนั้นถ้ามันมีในกรณีแบบคล้ายๆแบบนี้คือมีคนไทยแบบนี้เลยอ่ะเจนเชื่อว่ามีเยอะเลยนะคะแล้วเราควรจะทำยังไงดี คือเอาเป็นว่าไม่ใช่แค่ลักษณะการหย่านะเจนขอ บอกว่าถ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่แบบมันมีความแบบคือเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับตัวเราอาจจะโดนทำร้ายร่างกายโดนไล่ออกจากบ้านนะคะโดนทอดทิ้ง เคสอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องที่เราต้องการคำปรึกษาหรือหาทางออกแล้วเราไม่รู้จะติดต่อใครอะค่ะให้นึกถึงกงสุลหรือว่าสถานทูตฝรั่งเศสที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสไว้ก่อนเลยนะคะ สถานทูตเนี่ยที่อยู่ในต่างประเทศต่างๆจริงเขามีไว้เพื่อช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนี่แหละคือในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้จะปรึกษาใครให้ลองติดต่อฝ่ายนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเขาก็น่าจะมี ข้อมูลหรือว่าช่วยเหลือแบบคนไทยในกรณีแบบนี้ด้วยนะคะว่า อย่างในกรณีหย่าร้างเนี่ยเขาอาจจะมีข้อมูลก็ได้ว่าเฮ้ย ให้ลองติดต่อทนายคนไทยไหมคือเจนก็ไม่ทราบนะคะว่ามีทนายคนไทยในประเทศนี้ไหม แต่ก็ไม่แน่ว่าถ้าติดต่อสถานทูตเขาอาจจะมีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะเป็นล่ามที่คอยช่วยเหลือแบบช่วย translate ระหว่างเรากับทนายได้หรือว่าคนที่ช่วยติดต่อทนายให้กับเราได้นะคะแต่ถ้าเกิดไม่รู้จะติดต่อใครจริงๆหรืออยากจะหาทนายจริงๆอ่ะก็ติดต่อเจนก็ได้เพราะว่าเจนมี list แล้วนะคะเป็น list ของทนายความฝรั่งเศสที่ดูแลเรื่องการหย่าร้างโดยเฉพาะนะคะถ้าใครสนใจ ไม่อยากจะให้ใครติดต่อมาหรอกจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆอะค่ะ ก็ลองติดต่อมานะคะเจนก็จะช่วยเหลือเรื่องของการแปล เคสระหว่างทาง ผู้ที่ทางคนไทยผู้หญิงไทยนะคะกับทนายให้เขาเนี่ยอาจจะติดต่อว่ารับเรื่องไหมหรือว่า ในกระบวนการต่างๆตลอดนะคะจนสิ้นสุดของการหย่าเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะคะในฐานะที่ เป็นล่ามให้กับคนไทยนั่นเองนะ โอเค ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยแบบเราเป็นแม่บ้านเราไม่มีรายได้อะไรเลยอะค่ะแล้วค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการติดต่อทนายมันสูงมาก ที่เจนทราบมานะคะชั่วโมงหนึ่งมันก็จะอยู่ที่ประมาณ300ยูโรอย่างเงี้ยนะแล้วเราจะไปเอากำลังเงินที่ไหนมาจ่ายเขานะคะ คือเจนไปหาข้อมูลมาในเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายของฝรั่งเศสแล้วก็ทนายฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาเข้าใจในเคสแบบนี้นะว่าเราไม่ได้มีเงินแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังยืนยันว่าให้ติดต่อทนายอยู่ดี โดยค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับการใช้ทนายอะค่ะ มันจะมีการแบบไป มันจะมีสุดท้ายแล้วอะค่ะหลังจากที่เรื่องหย่ามันสิ้นสุดอะค่ะยังไงก็แล้วแต่เราอะในฐานะผู้ที่เสียเปรียบจากความเหลื่อมล้ำด้านรายได้เนี่ยยังไงเราก็จะต้องได้รับค่าชดเชยแน่นอนซึ่งเราสามารถใช้เงินก้อนนี้มาชำระได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีการทำเรื่อง ใดๆก็แล้วแต่ให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายชายอะค่ะในการดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้เราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น เขาก็ระบุเลยว่าอย่าไปกลัวนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ไม่ต้องกลัวก็คือว่าบางคนจะกลัวว่า ทนายก็เป็นคนฝรั่งเศสนะถึงแม้ว่าเขาจะมาดูแลเคสนี้ให้กับเราแต่เขาก็น่าจะไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายเราก็เสียเปรียบอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณของทนายนะไม่งั้นเขาก็มาเป็นทนายไม่ได้ เจนเชื่อว่าไม่มีเคสนี้เกิดขึ้นนะคะ ทนายที่อยู่ฝ่ายเรายังไงเขาก็ต้องช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่แม้ว่าเราจะเป็นคนต่างด้าวแต่คือเราแต่งงานในภายใต้กฎหมายของประเทศฝรั่งเศสทนายมีหน้าที่ ช่วยเหลือประชาชน ในการใช้บทกฎหมายอะค่ะในการช่วยเหลือเราดังนั้น เราอยู่ภายใต้กฎหมายของเขาเขาก็ต้องช่วยเหลือฝั่งเราอย่างเต็มที่ซึ่งเจนสามารถ confirm ได้จากเคสใกล้ๆตัวก็คือเคสของเพื่อนเจนเองนะคะที่เขาก็มีการเลิกกับสามีเนี่ย คือทนายแบบดีมากค่ะคือเอาทุกเม็ดจริงๆที่ทางฝ่ายหญิงสามารถจะเอาได้ ไม่ว่าจะค่าเลี้ยงดูบุตร2คนนะคะที่เขามีค่าชดเชยจากการแบบ อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างซึ่งทุกอย่างมันต้องมีหลักฐานประกอบ แต่เขาอะค่ะได้มาค่อนข้างมากเลยซึ่งทำให้เราตกใจเลยค่ะว่าเฮ้ยฝ่ายชายเขาจะอยู่ยังไง <laughs> คือได้มาเยอะมากเกิน 50% ของรายได้ฝ่ายชายอีกนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีอะสำหรับที่ได้ยินแบบนี้เพราะว่าเราก็สมควรที่จะได้รับค่าชดเชยที่คุ้มค่านะ เพราะงั้นอย่าไปกลัวนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่บอกไป หลังจากที่เราใช้ทนายแล้วอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือทางทนายเนี่ยเขาก็จะไปคุยกับทนายอีกฝ่ายหนึ่งในการร่างบทกฎหมายร่างสัญญาหย่าเนาะ ก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีการระบุถึง หน้าที่ความรับผิดชอบหลังจากการหย่านะคะใครจะต้องทำอะไรบ้างก็ในนั้นก็จะมีระบุถึงค่าชดเชยเงินเลี้ยงดูบุตรต่างๆด้วย หลังจากที่ทะเบียนหย่าตรงนี้มันสำเร็จเรียบร้อยอ่ะก็คือเขาก็จะให้เราทั้งสองฝ่ายเซ็นชื่อแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ ก็ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นทันทีก็คือไม่ว่าจะเงินชดเชยต่างๆที่เราควรได้ก็จะต้องโอนมาให้เราได้ทันที ค่าชดเชยเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของตัวเงินอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สิน อื่นๆด้วยก็ได้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่การตกลงของทั้งสองฝ่ายเนาะ โอเคค่ะ ก็หลักใจความที่เจนอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะก็คือเรื่องแรก เราทุกคนที่มีการจดทะเบียนสมรสนะคะเราก็ไม่ได้มีอาชีพใดๆในประเทศฝรั่งเศส เรามีสิทธิ์เต็มที่ 100% ในการที่จะเรียกร้องค่าใช้จ่าย ค่าชดเชยหลังจากการหย่าแน่นอน สองนะคะที่อยากจะย้ำก็คือยังไงก็ต้องใช้ทนาย อย่าไปกลัวทนาย <laughs> บางคนกลัวทนายไม่กล้าใช้ทนายนะคะถ้าเกิดกลัวทนาย คือแม้ว่าเราจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้แต่เรายังกลัวทนายอยู่ก็คือหาล่ามนะคะที่เขาจะช่วยเหลือเราได้ แล้วก็เวลาเราคุยกับทนายเนี่ยพยายามคุยให้สั้นและกระชับเพราะว่าทนายเขามีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ ให้พยายามคัดกรองสิ่งที่เราจะคุยกับเขาแบบเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็มีหลักฐานที่แน่นอน คืออย่าไปคุยอะไรที่แบบ เล่าเรื่องอะไรที่มันแบบมันเป็น subjective อะค่ะหมายถึงว่าเป็นเรื่อง ที่แบบว่ามันไม่มีใครตัดสินนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนอย่างเงี้ยเป็นเรื่องลักษณะนิสัยของคนอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแต่ถ้ามันเป็นการกระทำอะไรที่ เราสามารถเอามาฟ้องได้อะว่าเขาทำร้ายร่างกายเรา เรามีหลักฐานว่าเขาป่วยนะคะ มีหลักฐานของการใช้ยาเสพติดอะสมมุติเรื่องของ เขามีปัญหาเรื่องของระบบประสาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใช้สิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าได้ โอเค ก็นะคะก็พยายามนะคะอย่างที่แจ้งไปนะ 3-4 เรื่องที่จะเน้นนะคะก็ พยายามอย่าปล่อยให้ทางฝ่ายชายเป็นผู้จัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง มันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่ามากๆอย่างแน่นอนนะคะยังไง คือตอนเรารักกันน่ะ เขาก็ให้เราหมดทุกอย่างที่เราอยากจะได้แต่ว่าพอตอนที่เราเลิกกันนะคะ ไม่ได้รักกันแล้วอะแล้วบางทีฝ่ายชายเขาอาจจะไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยแบบว่า โอ้โหแบบทั้งครอบครัวทั้งผู้หญิงคนใหม่ทั้งอะไรเขาก็ยิ่งไม่อยากจะ เหลืออะไรไว้ให้เราอีกแล้วนะคะก็ให้เราไปอย่างแบบตัวเปล่าแล้วเปลือยอย่างเงี้ยซึ่งเจนมองว่ามัน ไม่ใช่เรื่องที่แฟร์เท่าไหร่สำหรับเรา แล้วก็สำหรับใครที่จดทะเบียนPACSก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเยอะนะคะบางคนมองว่า เฮ้ยจดPACSแบบมันจะปลอดภัยไหมอะไรไหมอะค่ะ คือใน ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเจนนะก็คือว่าการจดทะเบียนPACSมันดีตรงที่มันจดง่ายมันเลิกง่ายนะคะในกรณีที่ฝ่ายหญิงมีเยอะหมายถึง มีทรัพย์สินอยู่แล้วไม่ได้มีอะไร ขัดสนที่เมืองไทยอะค่ะการจดPACSมันก็ปลอดภัยดีสำหรับเราที่ว่าเอ้ยพอเราหย่าแล้วเราไม่ต้องมาแชร์อะไรให้กับฝ่ายชายอะไรเงี้ยแล้วก็การจดPACSมันช่วยเหลือเราในแง่การเข้าประเทศมันก็ง่ายขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่ากรณีที่แบบ เราอยู่ไปเรื่อยๆแล้วเราค่อนข้างมั่นใจในตัวคู่สมรสของเราแล้วอะว่าเฮ้ยเราจะอยู่กับคนนี้ไปจนแก่เฒ่าอะค่ะ การจดทะเบียนสมรสมันก็ดีในแง่ว่า มันก็ยังมีแบบอะไรที่มาตอบแทนเราได้นะคะในกรณี เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้างหรือว่าจะเป็นการเสีย ชีวิตนะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราก็จะได้รับมรดกด้วย แต่ถ้าเป็นการจดทะเบียนPACSก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะที่กล่าวมา เพราะว่าถือว่าไม่ใช่คู่สมรสอะไม่ใช่สามีภรรยากัน บทกฎหมายเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยอ่อนมากนะคะในการจดทะเบียนPACS นะคะ โอเคค่ะก็เจนคิดว่าน่าจะแชร์สิ่งต่างๆที่มีประโยชน์แล้วก็สำคัญในวันนี้ หวังว่าคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้บ่อยๆนะคะ แต่ถ้ามันเกิด ขึ้นนะให้ตั้งสติดีๆแล้วก็อย่าไปยอมให้ฝ่ายชายจัดการทุกอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าไม่รู้จะหาใครจริงๆติดต่อสถานทูตก่อนเลยอย่างแรก แต่ถ้าเกิดมั่นใจแล้วว่าจะหย่าแล้วแบบอยากจะหาล่ามสักคนอะไรเงี้ยก็จะติดต่อเจนก็ได้นะคะลองคุยกันได้หรือว่าเจนก็มีรู้จักล่ามนะคะมีลิงก์มี เขาเรียกว่ามีเพื่อนที่เป็นล่ามในประเทศฝรั่งเศสด้วยนะคะซึ่งล่ามเนี่ยเขาก็จะรู้จักทนายอยู่หลายคนอย่างเงี้ยก็ลองติดต่อสอบถามมาดูค่ะขอเป็นลักษณะการรับเคสที่ชัวร์แล้วว่าจะหย่า จะขอไม่รับเคสประเภทที่ว่ามาปรึกษาที่ว่าแบบจะหย่าดีหรือไม่หย่าดีนะคะ แล้วก็มาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังแบบมันเกิดเหตุการณ์นี้นี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้คือจะขออนุญาตไม่สามารถให้คำปรึกษาได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆต้องใช้พิจารณาของตัวเองเป็นหลักนะคะว่าเราจะหย่าหรือไม่หย่าดี เจนตัดสินใจให้แทนไม่ได้นะคะจริงๆมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวมากๆเลยแล้วเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากนะคะคิดดูนะถ้าเจนตัดสินใจให้แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ มันก็ไม่ดีสำหรับตัวเจนเองถูกไหม นะคะแต่ว่าถ้าจะปรึกษาแบบ ถ้าเกิด confirm แล้วอะค่ะว่าชัวร์ว่าหย่าแน่นอน แล้วก็ต้องการจะปรึกษาว่าจะเอาอะไรมาคุยกับทนายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจนสามารถที่จะช่วยบอกได้นะคะว่าเราจะต้องเอาอะไรที่มาเป็นหลักฐานได้บ้าง ควรจะคุยกับทนายเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้าต้องการให้ติดต่อทนายอย่างเงี้ยค่ะก็ จะทำยังไงได้บ้างก็อันเนี้ยสามารถมาหาเจนได้เนาะ โอเคค่ะเจนหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมนะว่าถ้าเราจะต้องจรดปากกาลงไปเซ็นสัญญาอะไรในประเทศนี้ให้ดูบทกฎหมายให้ดีนะคะบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา มันก็อย่างเวลาซื้อบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านสัญญาให้ดี <laughs> นะคะหลายๆคนแบบโอ๊ยฉันไม่รู้อะไรเลยฉันแบบว่าภาษาฝรั่งเศสก็ยากอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่ได้เลยอย่างตอนที่แต่งงานอ่ะเอาจริงนะ เจนคิดว่านะดีกว่าถ้ามีล่ามเพราะว่าให้ล่ามเนี่ยเขาช่วยดู ว่าไอในสัญญาแต่งงานนะคะมีการสลักหลังอะไรหรือเปล่าที่ทางฝ่ายชายอ่ะเขาลงเอาไว้แล้วเราไม่รู้อะค่ะ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่เราควรจะระวังไว้เพราะบางทีเขาอาจจะสลักหลังอะไรที่แบบ ให้เรารับผิดชอบอะไร หนี้สินอะไรอย่างเงี้ยที่บางทีเราไม่รู้อะไรเลยแล้วแบบพอมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบอ้าวเราต้องรับหมดคนเดียวเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็น่ากลัวอยู่นะคะถ้าเกิดว่ามีล่ามช่วยดูแล คือดูแลแล้วคือดูแล้วแบบช่วยอ่านช่วยแปลให้เราอะค่ะให้เราเข้าใจมากขึ้นนะเจนว่ามันดีกว่าปลอดภัยกว่า นะคะ โอเคค่ะก็หวังว่าทุกคนจะโอเคนะคะมีชีวิตการสมรสที่สมบูรณ์แบบ มีความสุขนะคะมีความรักให้กันทุกวันนะเจนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละนะคะ ถ้าคุยกันได้ตกลงกันได้เอาให้ได้มากที่สุดนะคะอยู่กันให้ยาวนานที่สุด บางทีผู้ชายอาจจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเป็นเรื่องปกติ ค่ะก็วันนี้ขอมาแชร์ข้อมูลดีๆเท่านี้นะคะ ก็มีคำถามอะไรเพิ่มเติม จะปรึกษาอะไรเกี่ยวกับเรื่องชีวิตในประเทศฝรั่งเศสก็ลองติดต่อสอบถามมานะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเจนก็จะตอบให้ได้เร็วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องแบบ ปรึกษาเรื่องชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจนถ้าเจนไม่มีเวลามากก็อาจจะไม่ได้ตอบไลน์ได้เร็วนะคะ อาจจะตอบในช่วงที่เจนว่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วย ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ